เมื่อวานนี้ทนายกระดูกเหล็ก <clears throat> ทนายอนันต์ชัยเนี่ยก็พาจะบอกว่ารวมพลังกันแท็กทีม
ครับ
เพื่อที่จะไปแจ้งความเอาผิดกลุ่มลัทธิเชื่อมจิต นะครับมากันหลายคนเลย
อืม
เพราะอันเนี้ยเป็นภาคประชาชน
ครับ
ที่ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ทนายอนันต์ชัยในฐานะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม แล้วก็ที่เห็นอยู่นะครับมีแพรรี่ไพวันนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับ กลุ่มลัทธิเชื่อมจิต สิบ คนมีใครบ้าง มีพ่อเด็ก มีแม่เด็ก มีแอดมินของเพจ มีหมอที่ดูแลเด็ก มีทนายความด้วย
อืม
ความผิดฐานมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ผิดพรบคุ้มครองเด็ก ผิดพรบควบคุมการเรี่ยราย แล้วก็ผิดข้อหาฉ้อโกงประชาชน ทีนี้ทนายอนันต์ชัยอ่ะบอกว่า ลัทธิการเชื่อมจิตเนี่ยนะ
การที่เขาโปรโมทโฆษณาเด็กคนนี้เนี่ยในเพจ
เกิดจากการที่พ่อแม่เด็ก
Facebook และ TikTok เนี่ย
วางแผน
นั่นคือการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็อ้าง ว่าลูกเนี่ย เป็นเด็กที่มีบุญมาเกิด
เราก็เลยแจ้งความ
อืม
เป็นโน่นเป็นนั่นเป็นนี่
แล้วมีการเรียอะไรมีการอบรม
แล้วก็มีการเขียนบทความ
นะผิด
มีการอัดคลิปวิดีโอที่บิดเบือน
น่าจะมีความผิดตามพรบคุ้มครอง
แล้วก็อวดอ้างอย่างเช่น
เด็ก พรบคอม
เด็กไปลงนรกมาไปเห็นโน่นเห็นนั่นเห็นนี่เห็นอดีตชาติ
แล้วก็พรบ ความผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็พรบการเรียอะไร
อ้างเป็นลูกของพระพุทธเจ้าโน่นนั่นนี่แล้วมีการเปิดสอนธรรมะ
นะครับได้เงินทองเงินทองได้เงินทองมา เสร็จแล้ว ตัว
ด้วยวิธีการเชื่อมจิต
เราเนี่ยก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ที่นี่
มีการเรียรายรับบริจาคเงิน
ให้ดำเนินคดี
แล้วเอาเงินเนี้ย
เนี่ยคือสรุปมีอยู่แค่นี้แหละครับ
ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม
นี่ผมจบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณอี้แทนคุณเนี่ยในฐานะที่
ด้วยการซื้อที่ดินของพ่อแม่เด็กสิบห้าล้านบาท
คุณอี้เนี่ยเป็นตัวแทนผู้เสียหาย
เออ
ทนายใช้คำว่าอัดยายซื้อขนมยาย
ในส่วนของผู้เสียหายนะครับนี่ผู้เสียหาย
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้เสียหายคนอื่นด้วยนะครับ
แล้วที่ผ่านมา
ท่านอ่ะ
ให้เวลาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ถ้าเป็นชาวการที่เขาโปรโมทโฆษณาเด็กคนนี้เนี่ยในเพจ
และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
Facebook และ TikTok เนี่ยนั่นคือการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มาตรวจสอบ แต่ผ่านไปนานมากแล้ว ยังนิ่งเฉยอยู่เลย เพราะฉะนั้นภาคประชาชน
เราก็เลยแจ้งความ แล้วมีการเรียอะไรมีการอบรม
เลยต้องมาแจ้งความเอาผิดเอง
นะผิด
ไม่กลัวที่จะโดนฟ้องกลับด้วยครับ
น่าจะมีความผิดตามพรบคุ้มครอง อภินิหารอ่ะใครสร้างพ่อแม่สร้างทั้งนั้นผมอยากให้เขาฟ้องผมมากเลยนะเพราะผมจะได้พิสูจน์ในศาล พญานาคเนี่ยจะมาสอนธรรมได้ยังไงท่านคิดง่ายๆดิ พญานาคมันสอนธรรมได้ไงพญานาคยังต้องขอพระพุทธเจ้าในการบวชเลยอวตารเนี่ยพุทธไม่มีแล้วก็อ้างว่าเป็นบุตรเป็นเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ได้รับคำสั่งมาให้สอนธรรม โดยเป็นพญานาคมันไม่ใช่หรอกพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปรินิพพานไปแล้วท่านไม่มาหรอกบอกว่าเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมเป็นกันได้ยังไงมันคนละนิกายกันอ่ะ
เอออ่ะเมื่อวานนี้ทนายอนันต์ชัยก็พูดให้ฟังหลายอย่างเลยก็น่าคิดอยู่นะครับสิ่งที่มีการอวดอ้างอะไรต่างๆ
การที่เขาโปรโมทโฆษณาเด็กคนนี้เนี่ยในเพจ Facebook และ TikTok เนี่ย นั่นคือการนำข้อความ
อีกคนนึงนะครับคุณแพรรี่ไพวัน บอกเนี่ยไม่สามารถอยู่เฉย หรือปล่อยปละละเลยได้แล้ว เพราะว่าลัทธิเชื่อมจิตทำให้คนหลงเชื่อ และที่สำคัญทำให้เข้าใจพระพุทธศาสนาผิด จึงต้องออกมารวมพลังกันกับทุกคนเพื่อต่อสู้และปกป้องพุทธศาสนาครับ
มาในวันนี้ตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้เห็นว่าเอออย่างน้อยอ่ะเราอ่ะไม่ควรจะแบบว่าเวลาที่มันมีประเด็นอะไรในทางพุทธศาสนาที่เราเห็นว่าอันเนี้ยมันปล่อยไว้ไม่ได้อันเนี้ยมันจะทำให้คนแบบหลงเชื่อเข้าใจผิดหรือมันบั่นทอนหรือมันสั่นคลอน พระพุทธศาสนานะคะทำให้เกิดสัจธรรมปฏิรูปอย่างที่ท่านอนันต์ท่านอาจารย์อนันตชัยท่านพูดเนี่ยดิฉันก็เลย ใช้ ความเป็นพุทธบริษัทคนหนึ่งนะคะมา ให้กำลังใจท่านอาจารย์ในการที่ท่านอาจารย์ได้มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้อย่างน้อย
อืมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับก็หลายหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นพม.ในอำเภอนะครับแล้วก็ทีมจิตแพทย์เนี่ยแหละก็คือลงพื้นที่เลยไปที่บ้านของเด็กเชื่อมจิตคนนี้ก็ไปเจอกับแม่นะครับไปเจอกับพ่อแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับจังหวะที่ไปถึงที่บ้านหัวหน้าพักบ้านพักเด็กและครอบครัวสุราษฎร์ธานีในอำเภอผอ.ของสถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กรวมไปถึงทีมจิตแพทย์นะครับก็มีการถือหนังสือของผู้ว่าสุราษฎร์ธานีเนี่ยแหละไปพบกับพ่อแม่ของเด็กชายวัยแปดขวบที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดสอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิตของคนกลุ่มนี้บอกว่าขอทราบแนวทางในการดูแลเด็กนะฮะวัยแปดขวบเพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูลนี่แหละในการที่จะวางแผนดูแลเด็กร่วมกันทีนี้มันมีการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคุณผู้ชมครับโดยมีทีมแพทย์ไปพูดคุยกับเด็กชายวัยแปดขวบนะฮะส่วนหัวหน้าบ้านพักเด็กและนายอำเภอไปพูดคุยกับพ่อแม่ของน้องซึ่งก็มีทีมแพทย์พัฒนาการเด็กเนี่ยเป็นแพทย์ประจำตัวเนี่ยไปเข้าร่วมด้วยแต่ว่าพ่อแม่ก็บอกว่าไม่อนุญาตเนี่ยให้สื่อเข้าไปบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่มีการคุยกันทีนี้มีรายงานออกมาครับบอกว่าระหว่างที่มีการคุยกันแม่ของน้องเนี่ยบอกมีการนำหนังสือเอกสารคลิปต่างๆตั้งแต่ลูกชายเนี่ยอายุสามขวบสอนธรรมะมาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบด้วยนะฮะและยืนยันบอกว่าน้องเนี่ยสามารถเชื่อมจิตได้จริงๆสอนธรรมะเนี่ยได้หลายชั่วโมงเลยและแม่เด็กพยายามจะย้อนถามกับกลุ่มเจ้าหน้าที่บอกว่าและทำไมไม่คิดถึงว่าสิ่งที่ลูกชายเขาทำเนี่ยไม่ได้ทำให้ลูกชายเขาเกิดความทุกข์เลยนะ
ครับ อืม
และที่สำคัญคนที่มาเข้าร่วมคอร์สสอนธรรมะต่างๆไม่เคยมีคนไหนตำหนิหรือว่าในสิ่งที่น้องทำเลย แต่ให้น้องมองว่าเป็นสิ่งที่น้องทำเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีความคิดสร้างสรรค์แต่มันมีขบวนการใส่ร้ายน้องทำให้คนอื่นเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมีการพยายามนะครับในการทำความเข้าใจกันแต่สุดท้ายการหารือที่มีการไปพบเมื่อวานนี้ไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยนะฮะ
ก็คือคุยกันไม่รู้เรื่อง
คุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ
ทีนี้ในขณะเดียวกันแพทย์ประจำตัวเนี่ยก็บอกว่ามีการตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าทำไมเนี่ยไม่รอให้ศาลชี้ผิดชี้ถูกก่อนแต่ยกทีมมาตรวจสอบเลยทั้งๆที่ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรด้วยเพราะว่าเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันมันก็กลายเป็นเหมือนเป็นการโยนบาปให้กับเด็กหรือเปล่าแทนที่จะเบอร์ประเมินก่อนนะฮะว่าเด็กแปดขวบพูดขนาดนี้เนี่ย น่าจะมองว่าถือเป็นความสามารถของเด็กสิแต่กลับกลายเป็นว่ามาจ้องจับผิดเด็กนะฮะและก็อยากให้คนที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลทั้งสองด้านด้วยครับ
ก็กังวลว่าถ้ามาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่าเราเป็นคนผิด ทั้งที่เราไม่ได้ผิดอะไรเลยทำไมไม่รอผลทางศาลนะครับในการตัดสินว่าผิดหรือถูกเด็กแปดขวบสามารถพูดได้ถึงขนาดนี้เนี่ยคุณคิดว่าความสามารถของเขาที่ต่ำกว่าหรือผิดปกติจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวออกไปเนี่ยถ้ามีคนถามว่า ยังไม่สรุปก็จะมีข่าวมาแล้วพ่อแม่ไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่า เด็กมีปัญหาหรือเปล่า จะเป็นต้องไปตรวจโรงพยาบาลไหมเด็กมีปัญหานู่นนี่นะนี่ไหมถึงจะไปตีกระแสข่าวออกไป ซึ่งอยากให้ ผู้ที่เสพข่าวเนี่ย มีวิจารณญาณนะครับว่าทุกคนก็มีจุดยืนแล้วก็มีเหตุผลนะครับ
อ่ะคือ
อืม
ต่างคนต่างก็มีเหตุผล
ครับ อืม
ในการที่จะกล่าวอ้างแล้วก็มีเหตุผลในการมองเรื่องนี้ที่ต่างกันออกไปนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า
ครับ
ด้วยเจตนาดีของเจ้าหน้าที่เมื่อวานทั้งพม.หรือว่าใครต่างๆที่ลงไปที่บ้านของเด็กเนี่ยเนื่องจากว่าอยากจะมีการพูดคุยกับเด็ก
อืม
เพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นแต่สิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของแม่เด็กเองก็ไม่ยินยอมเพราะมองว่ากระบวนการเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว
ครับ ครับ
น่าจะรอตรงนั้นให้ชัดเจนมากกว่ามันก็เลยเกิดจังหวะหนึ่งที่คุณแม่กับเจ้าหน้าที่คล้ายๆจะปะทะคารมกันครับ
ที่ไม่เหมาะสมแล้วในขณะเดียวกัน
อันไหน อันไหนไม่เหมาะสมคะ
ในฟังก่อนค่ะแล้วในขณะเดียวกันคุณแม่นั่งประกบอยู่แล้วทำไมถึงได้ไม่มีการยับยั้งในพฤติกรรมตรงนั้น
อันไหนคะอันไหนบอกก่อนอันไหน
ที่น้องได้พูดคำที่ว่าบางอย่าง
และเนี่ยจริงนี่หว่า
เอาโอเคถามน้องว่าทำไมน้องถึงพูดมันมีที่มาที่ไป
ทำให้ นั่นแหละค่ะไม่ไม่ถามค่ะแต่
ค่ะ
ฟังก่อนฟังก่อน
ไม่ใช่แล้ว
ในเดี๋ยวฟังก่อน
ฟังสื่อ
สิ่งที่ออกมา
กระบวนการตามกฎหมายทำไมทุกคนไม่รอกระบวนการตามกฎหมายอ่ะ ไม่ใช่พอเขาไปร้องเรียนไปจี้อะไรนิดนึงทุกคนก็แบบมามากันใหญ่เลย แต่ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายทำไมไม่รอศาลคะทุกอย่างอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องหมดเลยตอนนี้
อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณแม่ก็คล้ายๆกับถกเถียงอยู่กับเจ้าหน้าที่ของพม.แล้วก็ทีมเยียวยาจิตใจของกรมสุขภาพจิตนะครับเพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยก็อยากจะให้รอ เอ่อการเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายแล้วการจะเอาน้องไปตรวจอะไรแบบนี้คุณแม่บอกอยู่ๆจะมาบอกให้ไปตรวจใครจะยอมถ้าอยากให้น้องไปตรวจต้องมีหนังสือเป็นรายลักษณ์อักษรมานะครับคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณแม่บอกว่าเนี่ยแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสื่อถึงยังไม่หยุดนำเสนอเรื่องนี้สักทีครับ
อืม
สื่อเนี่ยทำไมถึงไม่หยุดสักทีนึงทำไมคุณไม่รอกระบวนการตามกฎหมายมันมันมีอะไรหรือเปล่าหรือคุณกำลังคิดจะทำอะไรหรือเปล่าทำไมคุณถึงรอกระบวนการตามกฎหมายไม่ได้นอกจากรอไม่ได้แล้วคุณก็ยังสร้างเรื่องเท็จเป็นรายวันทุกวันทุกวันอีกอย่างเงี้ยค่ะตรงตอนเนี้ยต้องแบบเห็นใจทางทีมกฎหมายมากเลยอะค่ะเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระคือมันจำนวนเยอะมากเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยรอกระบวนการตามกฎหมายก่อนนะคะเพราะทุกอย่าง
อ่ะทีนี้เราลองมาฟังคำพระกันหน่อยนะครับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านบอกว่าคือด้วยความที่ครอบครัวของเด็กเองก็บอกว่าเป็นตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าสื่อและสังคมใส่ร้ายเด็ก อาจารย์พระพยอมนะพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าอย่างนี้ว่า
ครับ
ถ้า
จริงๆถ้าเกิดครอบครัวเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กธรรมดาเนี่ยใครเขาจะไปใส่ร้ายล่ะ
ไม่ไปก่อเรื่องใครก็จะไปใส่ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดา
ยิ่งพ่อแม่เด็กไปจุดประกายว่าลูกกลับชาติมาเกิดเนี่ย
เป็นเด็กธรรมดา ไม่เชิดกันมาก
มันทำให้คนเนี่ยค่อนแคะได้นะครับ
ไม่ไปตั้ง
ถ้าเราไม่ทำตัวอวดวิเศษทุกอย่างมันจะค่อยๆจบไปเองไม่ต้องมาเจ็บแบบนี้ครับ
แถมเอาราคงราคาเท่านั้นเท่านี้ ที่ว่าโดนแกล้งโดนอะไรใส่ร้ายต่างๆถ้าไม่ไปก่อเรื่องนี่ใครก็จะไปใส่ร้าย ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นเด็กธรรมดา ไม่เชิดกันมาก ไม่ไปตั้ง แถมเอาราคงราคาเท่านั้นเท่านี้ ก็เชื่อว่า จะไม่มีใครหาเรื่องได้ถ้าเราปิดจุดเหล่านี้ซะ เป็นมนุษย์ธรรมดาซะ เป็นเด็กธรรมดาซะ มันก็จะค่อยๆจางไปแล้วก็จบไม่ต้องเจ็บ แต่ถ้ายังขืนดันทุลังนี่ อาจจะต้องจบแบบเจ็บก็ได้ หรือว่า
สุดท้ายพระอาจารย์พยอมท่านบอกว่าถ้าจะแนะนำก็คือให้เชื่อมธรรมะ
ครับ
ดีที่สุด
อืม
แบบนี้เนี่ยก็จะได้ไม่เกิดปัญหาด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะ